อีดงอุกประกาศทัวร์แฟนมีต สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก My Sweet Home คอหนังจีนห้ามพลาดกับเทศกาลภาพยนตร์จีนกรุงเทพครั้งที่ สิบเก้า ฉลองเข้าดาวใจกลางเมืองกับศิลปินไทยกว่า สิบเก้า ชีวิต เสาร์อาทิตย์ SiamCenter จัดเต็มกับ The Magical Celebration สองพันยี่สิบหก หกหนุ่มรวมตัวเรียกเสียงกรี๊ดที่สยามพารากอน
สวัสดีค่ะ วันนี้อลิสมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ จะมีเรื่องไหนน่าติดตามกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่อีดงอุกประกาศทัวร์แฟนมีต สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก My Sweet Home เริ่ม สิบสี่ ธันวาที่อู่ฮั่น ต่อด้วยเมืองมะนิลา ยาวไปถึงปีหน้า ฉงชิ่ง เซี่ยงไฮ้ ไทเป โอซาก้า โตเกียว และยังมีเมืองที่จะประกาศเพิ่มเติมแฟนๆรอติดตามวันขายบัตรได้เลย มาต่อกับเทศกาลภาพยนตร์จีนครั้งที่ สิบเก้า ฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนครบ ห้าสิบ ปี คอหนังจีนห้ามพลาด อาทิเช่น The Compressor ฉางอัน และเรื่องอื่นอีกมากมายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะที่ เอส เอฟ World Cinema Central World กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ One Bangkok Countdown Celebration สองพันยี่สิบหก ฉลองเขาดาวใจกลางเมืองกับศิลปินไทยกว่า สิบเก้า ชีวิต พร้อมศิลปินระดับโลกเตรียมมาเซอร์ไพรส์สร้างโมเมนต์สุดประทับใจไปด้วยกัน เตรียมส่งท้ายปีกับยกทัพศิลปิน Face of SiamCenter สร้างสีสันในงาน The Magical Celebration สองพันยี่สิบหก ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่วันที่ หก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่ชั้น G SiamCenter ปิดท้ายด้วย หก หนุ่ม หยิ่นวอร์ เชนบอส กฤตตัง ในงานแพล Meet and Read Special รวมตัวเรียกเสียงกรี๊ดที่สยามพารากอน พร้อมชวนติดตามซีรีส์ใหม่ที่รักสารวัตรเทีย และเล่าช่วงเวลาที่สุดประทับใจของปีนี้ แฟนคลับหนุ่มๆห้ามพลาด สุดท้ายขอฝากงาน The Viral Hit Award สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมไปโหวตให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบได้ที่เว็บไซต์ the viral hit award dot com เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกทุกกระแสอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม The Viral Hit ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ